สินค้าขายดีใน TikTok 5 หมวดสินค้าที่คนค้นหามากที่สุด สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจสุดๆมาฝาก ใครที่กำลังสงสัยว่าจะขายอะไรดีใน TikTok คลิปนี้จะช่วยตอบคำถามนั้นให้เองครับ TikTok ไม่ได้เป็นแค่แอปเต้น หรือสร้างความสนุกเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการโปรโมทสินค้า และสร้างรายได้สำหรับเจ้าของธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ TikTok คือขุมทรัพย์แห่งการตลาดที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และวันนี้เราจะพาทุกคนมาดู 5 หมวดสินค้าที่ขายดี และคนค้นหามากที่สุดใน TikTok พร้อมเคล็ดลับเล็กๆ ในการทำการตลาดให้สินค้าของเราติดเทรนด์ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ TikTok กับพลังของการตลาดแบบไวรัล ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่า TikTok มีพลังในการสร้างกระแสสินค้าอย่างมหาศาลครับ เพราะด้วยความที่เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น ผู้ใช้งานมักจะถูกดึงดูดด้วยคอนเทนต์ที่น่าสนใจในเวลาแค่ไม่กี่วินาที และนี่คือจุดที่แบรนด์ต่างๆ ใช้เพื่อทำให้สินค้ากลายเป็นไวรัลครับ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น สินค้าแก้วเก็บอุณหภูมิที่เคยขายดีจนขาดตลาดใน TikTok หลังจากมีผู้ใช้รีวิววิธีการใช้งาน และหลายคนเห็นว่ามันสะดวกจริงจึงแห่กันไปซื้อ แล้วในปีนี้หมวดสินค้าประเภทไหนที่คนสนใจมากที่สุดใน TikTok เรามาดูทีละหมวดกันครับ 5 หมวดสินค้าขายดีใน TikTok 1. สินค้าเพื่อสุขภาพและฟิตเนส เริ่มกันที่หมวดแรกสินค้าเพื่อสุขภาพครับ ช่วงนี้คนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเชค อุปกรณ์ออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งอาหารเสริมวิตามิน สินค้าเหล่านี้ติดไวรัลง่ายมาก เพราะผู้ใช้ TikTok มักจะรีวิววิธีใช้งาน หรือผลลัพธ์จากการใช้จริง ทำให้คนดูรู้สึกว่าของมันต้องมีครับ 2. แกดเจ็ตเทคโนโลยี หมวดนี้คือแกดเจ็ตเล็กๆ น่ารักน่ารักที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในชีวิตประจำวันเช่น หูฟังไร้สายหรือไฟสำหรับไลฟ์สด สินค้าพวกนี้ติดเทรนด์เร็วมาก เพราะคนมักจะโชว์การใช้งานในคลิปสั้นๆ ที่ดูแล้วว้าว ถ้าคุณเป็นผู้ขายลองเลือกแกดเจ็ตที่ใช้งานง่ายและแปลกใหม่ รับรองว่ามีโอกาสไวรัลใน TikTok แน่นอนครับ 3. เครื่องสำอางและสกินแคร์ สายบิวตี้ต้องยกให้ TikTok เลยครับ เพราะสินค้าอย่างลิปสติกหรือมาร์กหน้ามักจะมาจากการรีวิวปากต่อปากในแพลตฟอร์มนี้ รีวิวจริงแบบไม่ปรุงแต่ง ทำให้คนดูเชื่อถือ และถ้าสินค้าไหนติดเทรนด์เมื่อไหร่ยอดขายพุ่งทันทีครับ 4. สินค้าแฟชั่นและเครื่องประดับ หมวดนี้ขายดีไม่แพ้กัน โดยเฉพาะแฟชั่นที่ match ง่าย และดูดีเมื่อถ่าย TikTok เสื้อยืดเรียบๆที่แต่งออกมาให้ดู street หรือเครื่องประดับเล็กๆ อย่างสร้อยข้อมือจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษครับ 5. ของใช้ในบ้านและไลฟ์สไตล์ หมวดสุดท้ายที่ขายดีไม่แพ้กันคือของใช้ในบ้านครับ เช่น แก้วน้ำอเนกประสงค์หรือกล่องเก็บของแบบมีดีไซน์ สินค้าเหล่านี้ดูเป็นของใช้จำเป็นแต่ถ้าดีไซน์โดนใจ หรือใช้งานได้หลากหลายก็ติดเทรนด์ง่ายมากครับ แล้วถ้าอยากทำให้สินค้าของเราขายดีใน TikTok จะต้องทำยังไง คำตอบคือสร้างคอนเทนต์ให้ติดเทรนด์ครับ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณขายแกดเจ็ตลองทำคลิปสั้นๆที่โชว์ฟีเจอร์เด็ดๆ หรือถ้าคุณขายสินค้าเพื่อสุขภาพลองถ่ายคลิป before และ after พร้อมใส่เพลงที่กำลังเป็นกระแส ที่สำคัญคือการใช้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องเช่น #TikTokMadeMeBuyit หรือ #สินค้าขายดี เพื่อเพิ่มโอกาสให้คลิปของคุณถูกค้นเจอครับ ถ้าใครที่กำลังคิดอยากเริ่มขายสินค้าใน TikTok ลองเริ่มจากสินค้าใน 5 หมวดนี้ดูนะครับ รับรองว่ามีโอกาสทำกำไรสูงแน่นอน อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันว่าสินค้าประเภทไหนที่เพื่อนๆคิดว่าน่าขายใน TikTok แล้วกดไลค์ กดแชร์และกด